ตัวเล็กถอยเออโค้งเพื่อนได้เข้ามาเออ
เอาเงียบเงียบหน่อย
เออ
พี่ฝากเรื่องว่าสามชายแดนภาคใต้พี่เป็นห่วงนะ ก็ขาดเหลืออะไรให้แจ้งทางพี่มา
ครับ
แล้วพี่จะจัดข้าวสารไปทางทางเนี้ยจะจัดข้าวสารไป อยากจะได้ข้าวสารสักเท่าไหร่
ครับ
กระสอบละห้ากิโลอยากจะได้เท่าไหร่บอกมาเดี๋ยวจะจัดส่งไปปกติไป ยังไงปีกี่ครั้ง
ให้รถ
ก็
ด้วย
เดี๋ยวจะให้รถไปรับที่
ผม
เดี๋ยวไม่จัดเดี๋ยวเอาไปละ
ผมเพราะว่าผมไปมาสี่ครั้งสี่ครั้งผมจบภารกิจปี
อ่า
อ่าห้าสี่ห้าสี่ตุลาห้าสี่ตอนนี้คือตอนนี้คือในส่วนของพลเก้าเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีขึ้นไป
อืม อืม
อืม
ก็คือทางทัพภาคหนึ่งอ่ะส่งมอบหน้าที่ให้กับทัพ ทัพภาคสี่ไปหมดแล้วครับตอนนี้
อืม
คือถ้าถ้าแผนของทัพภาคหนึ่งจะลงไปเนี่ยตอนนี้ผมบอกไม่ได้
เออไปประสานให้พี่นะ ไปประสานเรื่องนี้นิดนึงนะคะ
ครับครับ
มีขาดเหลือที่ต้องการทำตรงนี้มาก
ครับ
แล้ววันนี้พี่ขอบคุณมากๆทุกคนนะที่มาด้วยสร้างบุญกับพระโพธิสัตว์ก็บุญเหล่านี้ขอให้กลับไป กับพวกกองทัพทหารพ่อแม่พี่น้องทุกคน
โอ้
นะญาติพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
ถ้าใครมีครอบครัวก็ขอให้ครอบครัวได้รับนะ พี่ดีใจมากๆแล้วงานหน้าต้องช่วยกันนะ
ครับครับ
ขอซองสิ
ซองไปไหนละซอง
อย่างนั้นในนี้ในกระเป๋า
อันนี้น้ำใจ อย่าไปคิดว่าติดสินบนเจ้าพนักงานนะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่นะไม่ติดนะ
ไม่ไม่ไม่
นี่เขาเรียกว่าติดสินบนเจ้าพนักงาน
ว่าน้ำใจน้ำใจของพระโพธิสัตว์
มีความผิดตามมาตราอะไรเนี่ย
เออ
ถ่ายรูปไว้ยังมาถ่าย
ถ่ายยัง
ส่ง
รูปถ่าย
อ้าวถ่าย
ส่งต่อส่งต่อ
รูป เดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อนมาถ่ายรูปมามาถ่ายรูปกัน
ต่อ
อ่า ไปได้ได้ไหม
ข้างหลังกล้องเนี่ย
ดีไม่ค่อยสบายเลย
หนึ่งสอง ครับกล้องนี้ครับมองกล้องนะครับ หนึ่งสอง ครับผม
ใครจะมาร่วมถ่ายรูปบ้างมา
ไม่เป็นไรพี่ลงคนเดียวเนี่ยเหมาะแล้วเพื่อเขามีพระเออ
อ่ามา ใจมากๆเข้ามา
อ่าถ่ายไปเรื่อยๆนะถ่ายไปเรื่อยเออนั่นแหละ
เอาเข้ามาเข้ามารับคนละซอง
ถ่ายไปเรื่อย
โชคดีนะ
ครับผม โอ้ยเดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมไปไล่ช้างต่อ
ไล่ช้างฮะ
ที่เขาสิงโตเมื่อเช้ามากินพืชไร่ของ
ๆโอ้ตัวจริง
อ้าว
ชาวบ้าน
จ้ะ
แล้ว
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวผมต้องไปเขาสิงโต
แล้ว
อาหารและ
ต่อ
กลุ่มนี้ทั้งหมดเหรอ
อาหาร
ไม่ไม่คือของเฉพาะของร้อยร้อยรอสองของผมครับ
นะ
คือชุดผมเนี่ยจะต้องไปร่วมกับป่าไม้
อืม
ไล่ช้างช้างป่า
อ๋อ
อืมที่ไหนประจวบเหรอ
ที่นี่ที่นี่เขาสิงโตเนี่ย
สิงโต
เขาเป็น
เมืองกาญเนี่ยสิ
ลงมาลงมา
เมืองการเนี่ยถ้าเมืองการเนี่ย
ครับ
พี่ให้พรทุกคนนะ
ครับ
ขอบุญที่ที่ทำก็ขอบุญนั้นให้เกิดกับน้องๆที่ได้มาช่วยนะ ก็เจริญธรรมเจริญสุขธรรมรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยไปนะ
โอเคโอเคโอเคไป
อาหารที่พี่ให้ไปจะเป็นยานะ
ครับ
ได้ไอศครีมนี่ยกขึ้นไปแล้วได้ยังไอศครีม
ไปแจกจะกินไป
ยกไปยังได้ยัง
ที่ลังไอศครีม
ลังโฟมอ่ะ
รังไอศครีมนะได้ไปแล้วเหรอ
แจกเด็กเด็กชอบเลยหัวไปเด็ก
เอาไปเถอะ
โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวเรื่องราวของอาหารเดี๋ยวไอ้เรื่องข้าวข้าวสารเดี๋ยวประสานงานเพราะมีเบอร์แล้ว
แจกเด็กครับ ลูกตุ่นนี้ก็แจกเหมือนกันครับคือเหมือนว่าแบ่งบุญไปด้วยครับ
โอเค
ครับ
เดี๋ยว
เราจะติดต่อใครที่เรื่องข้าวสารที่บริจาค
ผมมีเบอร์ มีมีเบอร์